สวัสดีครับติดตามข่าวในพระราชสำนักทางไทย PBS พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งเนปาลในโอกาสวันชาติของเนปาลซึ่งตรงกับวันที่ 19 กันยายน 2567 ประธานนายรามจันทระเปาเดลประธานาธิบดีแห่งเนปาลกรุงกาฐมาณฑุในโอกาสวันชาติของเนปาลข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีมีพระนามัยสมบูรณ์แข็งแรงและประสบแต่ความสุขสวัสดีทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวเนปาลมีสันติสุขและความเจริญรุ่งเรือง มิตรภาพที่มีมายาวนานระหว่างประเทศไทยและประเทศเนปาลได้อย่างรากลึกมั่นคงด้วยความผูกพันทางพระพุทธศาสนาที่มีร่วมกันและความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างประชาชนของทั้งสองประเทศ ตลอดหลายปีที่ผ่านมาความสัมพันธ์อันมั่นคงของเราได้เจริญงอกงามผ่านความร่วมมืออย่างกว้างขวางในหลากหลายด้าน ทั้งในระดับทวิภาคีและระดับภูมิภาคตั้งแต่การค้าและการลงทุนการท่องเที่ยววัฒนธรรมและการศึกษาตลอดจนความร่วมมือทางวิชาการ ข้าพเจ้ามั่นใจว่ามิตรภาพอันดีของทั้งสองฝ่ายจะเป็นแรงขับเคลื่อนความร่วมมือระหว่างกันให้พัฒนาสูงขึ้นไปอีกในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ เวลา 13:29 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารศูนย์ผู้สูงวัยเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีวัดประสิทธิเวชอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก ศูนย์ผู้สูงวัยเฉลิมพระเกียรติสังกัดศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ พระราชสิทธิวราจารย์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 12 และเจ้าอาวาสวัดประสิทธิเวชเป็นผู้ริเริ่มเดิมจะดำเนินการก่อสร้างเป็นโรงพยาบาลแต่ในพื้นที่อำเภอองครักษ์มีโรงพยาบาลถึง2โรงพยาบาลแล้วและสถานการณ์ประเทศไทยที่ก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุเต็มรูปแบบจึงปรับเปลี่ยนเป็นศูนย์ผู้สูงวัย ทั้งนี้ศิษยานุศิษย์ของพระราชสิทธิวราจารย์จึงร่วมกันซื้อที่ดินจำนวน 32 ไร่ก่อสร้างศูนย์ผู้สูงวัยจำนวน 20 ไร่เศษและที่ดินที่เหลือสร้างถนนสำหรับประชาชนในพื้นที่และใช้ในสาธารณประโยชน์ต่อไป ศูนย์ผู้สูงวัยเฉลิมพระเกียรติเปิดดำเนินการเมื่อวันที่ 4 มกราคม 2565 ได้รับพระราชทานชื่อและพระราชทานพระราชานุญาตให้เชิญอักษรพระนามาภิไธยสธ.ประดับที่ชื่อศูนย์ ให้บริการดูแลผู้สูงอายุหรือผู้มีภาวะพึ่งพิงดูแลส่งเสริมฟื้นฟูสุขภาพและการประคับประคองผู้สูงอายุที่มีปัญหาสุขภาพในกลุ่มโรคผู้สูงอายุได้แก่ภาวะหลงลืมที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันและอาชีพการงานเดิมหรือมีผลกระทบต่อผู้ดูแลปัญหาด้านการสื่อสารปัญหาพฤติกรรมอารมณ์ซึมเศร้าปัญหาด้านการเคลื่อนไหวภาวะขาดสารอาหารและการให้บริการดูแลผู้สูงอายุที่มีสุขภาพดี หรือมีโรคเรื้อรังที่สามารถควบคุมอาการได้แต่ขาดผู้ดูแลและผู้สูงอายุที่นอนติดเตียงหรืออยู่ในระยะพักฟื้นที่ไม่มีผู้ดูแลรวมถึงกลุ่มผู้สูงอายุระยะสุดท้ายที่ได้รับการดูแลแบบประคับประคองให้บริการแบบประจำและไปกลับ จากการดำเนินงานที่ผ่านมาพบอัตราการเข้ารับการฟื้นฟูด้วยโรคระบบประสาทคิดเป็นร้อยละ 45.24 และรองลงมาคือโรคเกี่ยวกับต่อมไรท่อโภชนาการและเมตาบอลิซึม ศูนย์ผู้สูงวัยเฉลิมพระเกียรติจึงได้พัฒนาระบบการบริบาลผู้สูงอายุระยะกลางเพื่อเชื่อมโยงระบบการบริการระหว่างศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาและโรงพยาบาลในเขตพื้นที่รับผิดชอบ การดูแลระยะนี้มีความสำคัญมากเมื่อผู้สูงอายุออกจากโรงพยาบาลจำเป็นต้องได้รับการฟื้นฟู 1-3 ครั้งต่อสัปดาห์อย่างน้อย 24 ครั้งทำให้มีค่าใช้จ่ายในการเดินทางและอาจมาไม่ครบส่งผลให้ได้รับบริการกายภาพบำบัดและการดูแลไม่ครบตามมาตรฐานระบบนี้จึงเป็นระบบบริการด้านสุขภาพแบบไร้รอยต่อเพื่อเพิ่มระดับความสามารถในการทำกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพโดยมีนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ในการดูแลผู้สูงอายุอาทิโปรแกรมสวู Geriatric Medical Center สำหรับลงข้อมูลเข้าพักตั้งแต่แรกรับจนออกเพื่อให้ผู้ดูแลสามารถดูแลต่อได้ โปรแกรมนี้สามารถใช้ร่วมกับทุกสาขาวิชาชีพที่มีส่วนในการดูแลผู้สูงอายุ เป็นส่วนหนึ่งในองครักษ์โมเดลของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธที่ส่งเสริมการจัดการด้านสุขภาวะองค์รวมทั้ง4ด้านด้วยการบูรณาการการดูแลสุขภาพเพื่อให้เกิดความสมดุลระหว่างร่างกายจิตใจปัญญาสังคมและสิ่งแวดล้อมให้ชุมชนและพื้นที่ใกล้เคียงปรับรูปแบบกิจกรรมให้สอดคล้องกับหน่วยงานต่างๆเพื่อไม่ให้เกิดความซ้ำซ้อนในการออกแบบกิจกรรมให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายมากที่สุด เวลา 17:22 น.เสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นางนิตยามั่นชำนาญผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชาสมาสัยฝ่ายมัธยมรัชดาภิเษกในพระบรมราชูปถัมภ์และประธานกลุ่มโรงเรียนรัชดาภิเษกนำคณะผู้บริหารและคณะครูกลุ่มโรงเรียนรัชดาภิเษกเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือ5ทศวรรษรัชดาภิเษกกลุ่มโรงเรียนรัชดาภิเษก สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรกัตติยราชนารีเสด็จแทนพระองค์ไปพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ประจำปีการศึกษา 2565 และปีการศึกษา 2566 เป็นวันที่ 2เวลา 12:26 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จแทนพระองค์ไปยังศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ในการนี้พระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิ2คนพระราชทานโล่เกียรติยศแก่อาจารย์ตัวอย่างดีเด่นประจำปี 2566 และ 2567 ผู้ได้รับรางวัลอนุสรณ์สงขลานครินทร์ประจำปี 2567 รวม 5 คน จากนั้นพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ประจำปีการศึกษา 2565 และปีการศึกษา 2566 ระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี รวม 2,272 คน โอกาสนี้พระราชทานพระโอวาทความตอนหนึ่งว่าประเทศชาติจะมีความเจริญรุ่งเรืองได้ก็ด้วยมีความพร้อมของทรัพยากรในด้านต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งทรัพยากรบุคคลที่มีคุณภาพซึ่งเป็นที่ต้องการของสังคมทั้งในระดับชาติและระดับโลกเพราะบุคคลที่มีคุณภาพย่อมสามารถเป็นทั้งกำลังทั้งผู้นำในการบริหารจัดการและปรับปรุงพัฒนาทรัพยากรอื่นๆที่มีอยู่ให้บังเกิดประโยชน์สูงสุดและสอดคล้องกับยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไปได้ โดยใช้ความรู้ทางวิชาการ วิจารณญาณอันเที่ยงตรง และคุณธรรมความถูกต้องเป็นพื้นฐานในการปฏิบัติ บัณฑิตผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันแห่งนี้นับแต่อดีตจวบจนปัจจุบัน ก็ได้เป็นผู้มีส่วนสำคัญในการปฏิบัติภาระหน้าที่ดังกล่าวมาแล้วด้วยดี เป็นที่น่าภูมิใจ จึงขอให้บัณฑิตทุกคนตั้งใจพยายามพัฒนาตนเอง ให้เป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณภาพ จะได้สามารถสร้างสรรค์ประโยชน์ให้แก่ชาติบ้านเมือง และแก่โลก อันเป็นกิจที่หนึ่งที่คนเราพึงปฏิบัติ ดังพระราชปณิธานที่ทุกคนได้น้อมนำยึดถือ ผู้แทนพระองค์ไปในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคกลาง และมหาวิทยาลัยสวนดุสิตประจำปีการศึกษา 2565 เป็นวันแรก เวลา 9:42 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรี เป็นผู้แทนพระองค์ไปยังหอประชุมสิริวรปัญญา มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม จังหวัดนครปฐม ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม ประจำปีการศึกษา 2565 ในภาคเช้าผู้แทนพระองค์ได้มอบปริญญาบัตรกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิรวม 3 คน และปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอกรวม 2,393 คน มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นแนวทางในการบริหารจัดการจัดทำแผนยุทธศาสตร์เพื่อพัฒนาหลักสูตร และผลิตบัณฑิตให้มีคุณภาพ เป็นพลเมืองที่ดีมีอาชีพมีงานทำมุ่งผลิตบัณฑิตวิชาชีพครู วิชาชีพพยาบาล วิชาชีพด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ด้านมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ และด้านบริหารจัดการพัฒนาทักษะของบัณฑิต
นางสาววิวรินทร์กระไม้
ผ่านกระบวนการวิศวกรสังคม เพื่อให้บัณฑิตนำไปใช้ทำงานได้จริง
นายนิวัฒน์ศรีรัชนีกร นางสาววิวิศนาพิกุลทอง
ในภาคบ่ายผู้แทนพระองค์มอบปริญญาบัตรกิตติมศักดิ์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมแก่ผู้ทรงคุณวุฒิรวม2คน
นายวีรพัฒน์พิมพ์ประเสริฐ
และปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีปริญญาโท
นายอาทิตย์เนินแก้ว
และปริญญาเอกจำนวน
นายธนชัยมุ้ยระหาร นางสาวกนิกาพรหมจินจา
988 คน มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมมุ่งเน้นการผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติ มีจิตอาสา มีสมรรถนะด้านเทคโนโลยี เรียนรู้กระบวนการวิศวกรสังคม เพื่อการพัฒนาชุมชนท้องถิ่นในจังหวัดชัยนาท เช่น การส่งเสริมช่องทางการตลาดสู่แพลตฟอร์มออนไลน์ และร่วมกับสถาบันประสาทวิทยา กระทรวงสาธารณสุข จัดอบรมอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรืออสม.เรื่องการคัดกรองและดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะสมองเสื่อม
นางสาวปรางทิพย์แสงสุวรรณ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบบ้านพระราชทานแก่ครอบครัวราษฎรในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นและจังหวัดกาฬสินธุ์
ท่านผู้ว่าแล้วก็ภาครัฐภาคเอกชนที่เข้า
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเอาพระราชหฤทัยใส่และทรงให้ความสำคัญในความเป็นอยู่ของพระสกนิกรทุกหมู่เหล่าและทรงรับเป็นพระราชภารกิจที่สำคัญเพื่อให้ราษฎรมีความเป็นอยู่และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีไปเป็นประธานในพิธีมอบบ้านพระราชทานแก่ครอบครัวนางอุดมมาวง
หัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่ ส่วนราชการที่ ไปดู
ตำบลป่าปออำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นซึ่งได้มีหนังสือขอพระราชทานทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายฎีกาขอพระราชทานความช่วยเหลือ
ไปดูความ
ในโอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้ครอบครัวนางอุดมและราษฎรได้รับทราบ กับทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน300ถุงไปมอบแก่ราษฎรในพื้นที่เพื่อช่วยเหลือราษฎรและเป็นขวัญกำลังใจ ครอบครัวนางอุดมอายุ 61 ปีมีฐานะยากจนซึ่งจังหวัดขอนแก่นได้ร่วมกับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องจัดสรรงบประมาณก่อสร้างและแบ่งแยกที่ดินมรดกให้โดยมีจิตอาสาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันก่อสร้างเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลจากการดำเนินการก่อสร้างและให้การช่วยเหลือต่างๆแสดงให้เห็นถึงความสามัคคีร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของราษฎรในพื้นที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำให้สามารถแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของราษฎรคลี่คลายลงได้ ต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีไปเป็นประธานในพิธีมอบบ้านพระราชทานแก่ครอบครัวนายบุญมามติยาภักดิ์ตำบลโคกสมบูรณ์อำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งได้มีหนังสือขอพระราชทานทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายฎีกาขอพระราชทานความช่วยเหลือ กับทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน200ถุงไปมอบแก่ราษฎรในพื้นที่เพื่อช่วยเหลือราษฎรและเป็นขวัญกำลังใจ ครอบครัวนายบุญมาอายุ 67 ปีป่วยเป็นโรคเบาหวานและโรคปอดต่อมาได้เสียชีวิตลงปัจจุบันนางสายอายุ 62 ปีผู้เป็นภรรยาอาศัยอยู่กับหลานสาวรวมทั้งยังมีฐานะยากจนมากจึงทำให้ไม่สามารถรับภาระค่าก่อสร้างบ้านในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานค่าวัสดุในการก่อสร้างให้แก่ครอบครัวผู้ฎีกา โดยจังหวัดกาฬสินธุ์ได้ร่วมกับหน่วยงานต่างๆและจิตอาสาในพื้นที่ช่วยกันก่อสร้างเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติแก่ครอบครัวผู้ฎีกาและต่างซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิด เวลา 10 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายสมนึกพรหมเขียวผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา เชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่อาสาสมัครทหารพรานธนิสรมาลัย เจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิด เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการลาดตระเวนเส้นทางชุดปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็วของหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพราน 30 ซึ่งสนับสนุนการปฏิบัติภารกิจให้กับกองร้อยทหารพราน 4108 เหตุเกิดบริเวณบ้านบาเจาะตำบลบาเจาะอำเภอปันดังสตาจังหวัดยะลาเมื่อวันที่ 17 กันยายน 2567 และเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่อาสาสมัครทหารพรานธนิสรรวมทั้งครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้ คณะกรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์ตรวจเยี่ยมโครงการราชทัณฑ์ปันสุขที่จังหวัดสงขลา วันนี้คณะกรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์นำโดยพลอากาศเอกสมคิดสุขบางตรวจเยี่ยมการดำเนินโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ณทัณฑสถานหญิงสงขลาจังหวัดสงขลาซึ่งได้รับรางวัลเรือนจำดีเด่นราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ประจำปี 2567 ระดับดีมาก ปัจจุบันมีผู้ต้องขังหญิงรวม 813 คนดำเนินการตามเกณฑ์มาตรฐานและสิทธิผู้ต้องขังตามข้อกำหนดกรุงเทพมีการเตรียมความพร้อมในการดำเนินชีวิตหลังพ้นโทษ ทัณฑสถานหญิงสงขลามีการดูแลด้านอาหารที่ผ่านการรับรองมาตรฐานอาหารปลอดภัย Clean Food Good Taste และผ่านการรับรองมาตรฐานครัวฮาลาลเนื่องจากผู้ต้องขังกว่า80%นับถือศาสนาอิสลาม มีโซนสำหรับผู้ต้องขังกลุ่มแม่และเด็กรวมถึงหญิงตั้งครรภ์ปัจจุบันมีผู้ต้องขังที่กำลังตั้งครรภ์1คนและมีเด็กติดผู้ต้องขัง1คนในส่วนสถานพยาบาลของทัณฑสถานหญิงแห่งนี้มีโรงพยาบาลสงขลาเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายดำเนินงานด้านสุขภาพแก่ผู้ต้องขังและโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ให้บริการคำปรึกษาและบำบัดภาวะเครียดให้แก่เจ้าหน้าที่ จากนั้นคณะกรรมการเดินทางไปยังโรงพยาบาลสงขลาที่ให้บริการตรวจสุขภาพและรักษาแก่ผู้ต้องขังในเรือนจำและทัณฑสถานในพื้นที่จังหวัดสงขลาจำนวน 4 แห่งในส่วนการรักษาผู้ต้องขังมีที่พักคอยมีห้องสำหรับแยกรักษาผู้ต้องขังจากผู้ป่วยปัจจุบันมีผู้ต้องขังป่วยเข้ารับการรักษาจำนวน 5 คน และในวันนี้พลอากาศเอกสมคิดสุขบางในฐานะรองประธานคณะกรรมการกองทุนกำลังใจในพระดำริพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาพร้อมคณะกรรมการไปตรวจเยี่ยมการดำเนินโครงการกำลังใจในพระดำริณทัณฑสถานหญิงสงขลาจังหวัดสงขลา ซึ่งดำเนินโครงการกำลังใจในพระดำริมาอย่างต่อเนื่องมีการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้ต้องขังเตรียมความพร้อมการกลับคืนสู่สังคมอย่างมีคุณภาพทางด้านร่างกายและจิตใจรวมทั้งการฝึกและอบรมอาชีพเช่นการทำอาหารการทำธุรกิจออนไลน์ศาสตร์พยากรณ์ไพ่ยิปซีการทำเสริมสวยการนวดแผนไทยและการทอผ้าพื้นถิ่นภาคใต้ ซึ่งได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ของผู้ต้องขังไปจำหน่ายภายใต้แบรนด์ Inspire เป็นรายได้แก่ทัณฑสถานและผู้ต้องขัง จากนั้นรองประธานคณะกรรมการกองทุนกำลังใจและคณะเดินทางไปยังวิทยาลัยอาชีวะสงขลาเพื่อรับฟังการดำเนินงานด้านการจัดการศึกษาระหว่างทัณฑสถานหญิงสงขลากับวิทยาลัยอาชีวะสงขลา มีการจัดการเรียนการสอนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส. ในรายวิชาอุตสาหกรรมสุขภาพและความงามกลุ่มอาชีพความสวยและความงามสาขาวิชาธุรกิจความงาม เพื่อให้ผู้ต้องขังมีวุฒิการศึกษาสามารถนำไปศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นหรือประกอบอาชีพได้ พร้อมกันนี้ได้ตรวจเยี่ยมสถานประกอบการณร้านชบานวดเพื่อสุขภาพสาขานวลแก้วอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเป็นสถานประกอบการที่รับผู้ต้องขังที่พ้นโทษแล้วเข้าทำงานเปิดโอกาสให้มีอาชีพมีรายได้เลี้ยงตนไม่กลับไปกระทำผิดซ้ำอีก จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะครับกลับไปติดตามที่คุณเจษฎาและคุณวรรณวิสาผมจิรนัยมีชัยสวัสดีครับ